สวัสดีครับ นี่ก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง ตระกูลกบนี่กบสุวรรณครับ เราอนุรักษ์ ทุเรียนสายพันธุ์โบราณ นี่ลักษณะใบของตระกูลกบ กบสุวรรณ กบมีเยอะ ตระกูลกบก็เนื้ออร่อยดี เนื้ออร่อยอร่อย สายพันธุ์เบ็ดเตล็ดก็เยอะ เรามาปลูกกันเลยครับ ตระกูลกบ ก็เรามาตัดก้นถุง ใช้มือข้างเดียว เรามาดูก้นถุงครับ ไม่มีรากขด มีรากเดียว รากก็ไม่ได้เน่าไม่ได้เสีย เราไม่จำเป็นต้องตัดครับ ปึ๊บ พยายามตั้งให้ได้ ระดับ อนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนโบราณ เราสำรวจดูรอบข้างๆ ก็ปกติดี หลังจากนี้ก็เรากลบดินครับ กลบดิน กบสุวรรณ เมล็ด ทุเรียนบ้าน เราจะมาเสริมขา ต้นทุเรียนที่ปลูก ทุเรียนโบราณกบสุวรรณ ก็เรามาเสริมขาครับ จะเอาเมล็ดมาวางไว้ รวมๆหนึ่งขา ขาที่สอง ก็เราเอาเมล็ด แช่น้ำหนึ่งคืนก็ มันจะงอกเลยครับ ไวมาก แต่ต้องระวัง สัตว์จะมารบกวน มดอะไรนี่ก็ชอบ อนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนโบราณ เราจะเก็บไว้ เพื่อจะได้ดูแลรักษา จะให้ลูกหลานได้ดู และได้กินเนื้อที่อร่อย กบสุวรรณ หลังจากนี้ก็เรามารดน้ำ EM รดน้ำ EM นี่ก็คราบจุลินทรีย์ครับ ก็น้ำหมักเราใช้ นมสดในการหมัก จะให้ถูก ยอดด้วย แล้วทีนี้ก็เราเอาหญ้า มาปิดสักนิดหนึ่ง เอาหญ้าที่แห้ง ปิดบริเวณโคนต้น ขออภัยด้วย ภาพถ่ายคนเดียวก็ ใช้มือข้างเดียว มันมีการสั่นด้วย สำหรับปลูกทุเรียน ศรีสุวรรณวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาชม สายพันธุ์ทุเรียนโบราณที่หายาก และกำลังจะสูญพันธุ์ ถ้าเราไม่ดูแลในวันนี้ เราปลูก ให้หลากหลายสายพันธุ์ อนาคตต่อไป ประเทศไทย จะมีสายพันธุ์ทุเรียนเยอะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้ ถ้าเรา ทำงานในวันนี้ พยายามค้นหา สายพันธุ์ทุเรียนที่อร่อยๆเรามาเพาะเมล็ด รอ 5-6 ปี ออกผลอร่อยก็ ต้นทุเรียนนั้นเราสามารถตั้งชื่อ ได้เป็นของตัวเอง เพราะความสามารถของเราดูแล ในการเพาะเมล็ด ทุเรียนก็ยากมาก ถ้าปลูกเมล็ดแล้วจะ ออกลูกออกผลก็กลายพันธุ์ กลายพันธุ์ทั้งดีและชั่วมีสองอย่าง ครับ รีวิวเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ